โรงเรียนสรรพวิทยาคมจัดตั้งสถานีตรวจวัดอากาศอุตุน้อย เพื่อเตือนคณะครูและนักเรียน หลีกเลี่ยงหมอกควัน PM 2.5 แบบเรียลไทม์ค่ะ ที่โรงเรียนสรรพวิทยาคมเขตเทศบาลนครแม่สอด คณะครูและนักเรียนร่วมกันติดตั้งอุปกรณ์ตรวจวัดคุณภาพอากาศภายในบริเวณโรงเรียน ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการสถานีตรวจอากาศอุตุน้อย อาจารย์ธนสิน ชูเกียรติกุล อาจารย์ภาควิชาฟิสิกส์โรงเรียนสรรพวิทยาคมกล่าวว่าสำหรับโครงการสถานีตรวจอากาศอุตุน้อยนี้เป็นโครงการที่ทาง สวทช.ส่งเสริมให้โรงเรียนนำเทคโนโลยีดังกล่าว มาเพื่อใช้ประโยชน์สู่ท้องถิ่น โดยสถานีวัดสภาพอากาศอุตุน้อย เป็นสถานีที่มีการติดตั้งเซ็นเซอร์ เพื่อตรวจวัดแวดล้อมได้แก่ ความเร็วลม ทิศทางลม ปริมาณน้ำฝน อุณหภูมิความชื้น ปริมาณแสง โดยใช้บอร์ดคิดไบรท์เป็นอุปกรณ์รับส่งข้อมูลจากเซ็นเซอร์ไปยังคลาวด์ซึ่งข้อมูลจากเซ็นเซอร์เหล่านี้สามารถนำมาแสดง เพื่อให้เห็นภาพรวมของข้อมูล โดยสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามค่าที่ได้รับจากเซ็นเซอร์ หรือแหล่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ และที่สำคัญ เนื่องจากพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากประสบปัญหาหมอกควันและค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือ PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานอยู่ต่อเนื่อง ทางโรงเรียนจึงมีการติดตั้งการตรวจวัดค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือ PM 2.5 เข้าไปด้วย เพื่อเป็นประโยชน์ในการแจ้งเตือน ซึ่งนักเรียนและคณะครูสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของอุตุน้อย โรงเรียนสรรพวิทยาคมแบบเรียลไทม์ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิต ทั้งการหลีกเลี่ยงทำกิจกรรมในที่โล่งแจ้ง เพื่อป้องกันการสูดดมฝุ่นละอองที่เป็นอันตรายเข้าสู่ร่างกาย